สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu d-max นะครับ ปีมา 2011 นะฮะ ตัวนี้ติดตั้ง หลังคานะครับ เป็นหลังคาจากค่าย แครี่บอย นะฮะ เป็นหลังคา G3 นะฮะ สภาพนี่เหมือนมือหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าไม่บอกนะฮะ ตัวนี้ฮะ สวยๆ อุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ตอนนี้เราเปิดไฟหรี่อยู่นะฮะ เห็นไหมไฟหรี่ติดเต็มนะครับ ตัวนี้เป็น G3 นะครับ ท็อปสุด เป็นตัวท็อปสุดของ แครี่บอย นะฮะ อันนี้เป็นไฟหรี่นะฮะ ติดตั้งแบบใช้ฮุกล็อกครับ ไม่เจาะรถนะครับ เป็นฮุกล็อก 4 จุดด้านในมีไฟในเก๋ง LED ด้วยนะฮะ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ไฟในเก๋งหันเข้าไปด้านหน้านะฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างปิดนะครับ ปิดฝาท้ายฮะ ปิดฝาท้ายแตะเบรกครับ พอแตะเบรกเราจะเห็นว่าไฟด้านข้างนะครับ จะมีความสว่างมากขึ้นพร้อมกับไฟด้านบนจะติดนะฮะ แต่พอเรา ปล่อยเบรกนะฮะ เราจะเห็นว่าด้านข้างจะเหลือซ้ายขวาปล่อยเบรกฮะ พอปล่อยเบรกจะเห็นว่าด้านข้างจะ dimmer ลงมานะฮะ แล้วเห็นแต่ไฟด้านข้างด้านบนจะไม่ติดแล้วนะฮะ ตัวนี้นะครับข้อดีคือมีล็อกผ่านรีโมทได้ด้วยฮะ ใช้ล็อกผ่านรีโมทเดิมนะ พอกดล็อกนะครับ ฝาท้ายจะเปิดไม่ออก กดคลายล็อกฮะ เรียบร้อยนะฮะสำหรับใครสนใจนะครับ หลังคาสวยๆแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะฮะ รวมถึงแพลตฟอร์ม TikTok ใหม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ